ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ผมรัฐผู้กลางนะครับเครือข่ายเสียงประชาชนจังหวัดตรังนะครับพี่น้องก็มาพูดกันที่ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ที่หอนาฬิกาจังหวัดตรังนะครับ ผมไปดูแล้ว ลายที่อยู่บนถนน ไม่ตรงปก นะครับเดิมมาก็จะเป็นลาย คล้ายๆ ยาวๆแต่นี่มาลักไก่ทาสีเป็นลายผ้า ก็ดูไกลๆแปลกดีสวยงาม ก็ได้มีรับ คำชมจากชาวบ้าน นะครับว่าสวยเพราะคนที่พูดอย่างนี้คือไม่เคยเห็นว่าถนนมาทาสี จริงๆยังไม่ตรงปกนะครับก็เขาจะเป็น กระเบื้องหรือเป็นอิฐที่ฝังลงไปในถนน ทีนี้พอทาสีนี้ ผมเคยพูดกับพี่น้องแล้วว่าที่เกาะสุกร เขาเอาสีไปทา จากวันนั้นอีก2 เดือนครึ่ง สีนี้นะครับ มันละลายหมดเลย มันคือมันเก่าสีเก่านะครับแล้วถนน ที่หอนาฬิกาของเรา ถ้าทาอย่างนั้นนะผมว่าทั้งรถใหญ่รถเล็กวิ่งทุกวันมันจะอยู่ได้หรือครับ มันจะอยู่ได้หรือครับ ใช่ไหมครับ อันนี้จริงๆแล้วที่ว่าเขาว่ามันจะเป็นกระเบื้อง ทีนี้คอยดูดิกำลังไปตรวจดูสัญญาว่า แท้จริงเป็นยังไง แล้ว121วัน หมดเวลาแล้วยังไม่เสร็จเห็นมันจะขอขยาย45วัน สำหรับ2ปีนั้นก็ไม่พูดถึงแล้ว2ปียกให้แล้วมาต่อได้121วัน121วันก็ยังไม่เสร็จนี่ได้ยินข่าวว่าขอต่ออีก นี่นะครับผู้รับเหมาของประเทศไทย มันเสียหายทั้ง ผู้ที่อยู่อาศัยพวกประชาชนเสียเวลาป่านนี้รถยังหมุนรอบไอ้ทาสีอยู่เลยขนาดหมดเวลาแล้วนะครับ ผมว่า รัฐบาลนะครับโดยรัฐบาลเลยต้องจริงจังเกี่ยวกับผู้รับเหมา ต้องเอาจริงเอาจัง อย่าได้ประพฤติอย่างนี้การต่อเวลามันต้องมีรายการปรับ ต้องปรับเยอะๆสัญญาเนี่ยนะครับ ต้องวันหนึ่งต้องเป็น 40,000 50,000 ไม่งั้นผู้รับเหมาได้ใจ ขอนู่นขอนี่ขอนั่นอยู่เรื่อย ทำให้ เสียหายต่อชาติ ครับก็ขอรายงานให้พี่น้องคนจังหวัดตรังได้ทราบ ก็อย่าดีใจนะครับสวยได้ไม่กี่วันลายหมด นะครับมันก็ไม่น่ายินดีเท่าไหร่ กับเงินที่เราเสียไป40กว่าล้าน40กว่าล้านนะครับผลงานทำอยู่121วันไม่เสร็จ ที่เขาให้ไป2ปีไม่ต้องพูด อันนี้ เท่ากับ2 ปีกับ121 วันก็ยังไม่เสร็จ อันนี้ ต้องเอาจริงเอาจังรัฐบาลต้องเอาจริงเอาจัง ปรับไปเยอะๆ เพราะพวกนี้มันเป็นกระบวนการ นะครับก็รายงานให้พี่น้องทราบ ก็ไม่ถือกันนะครับเสียเวลาฟังสักหน่อยขอบคุณครับสวัสดีครับ